ครับผม อ่า ทำส่งงานเปิด Server ครับ อ่า ของผมจะใช้ VMware ในการจำลองเป็น Linux นะฮะ แล้วก็ลง Server Ubuntu นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็จะลง อาจจะล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า ทำการอัปเดต patch นะครับ sudo apt update นะฮะ อ่า all package up to date นะ ก็คืออัปเดตหมดแล้วนะฮะ ถ้า ถ้ายังมีตัวที่ยังไม่ได้อัพก็จะเป็น sudo up apt upgrade แทนนะครับผม ตัวต่อไปนะฮะ ก็คือ อ่า สามารถ access เครื่องได้จากระยะไกลนะครับ ของตัวผมจะใช้ WinSCP นะฮะ ซึ่งได้ลองลงล็อกอินเอาไว้แล้วไว้ที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ไม่ได้ทำแบบออนไลน์นะครับ เอา เอาแค่ local กันเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกันเผื่อว่าจะมีแฮกเกอร์เข้ามาได้นะฮะ ก็คือลองลงได้นะ สามารถล็อกอินได้ทันทีนะครับ ใส่รหัสนะ รหัสตัวเดียวกันกับตัว user ในตัว วี เอ็ม เลยนะฮะ ก็เข้าได้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เลย ต่อไปเป็นการเปิด สามารถที่จะเปิดเว็บแอปพลิเคชันได้นะครับ ของผมใช้ Apache สอง นะครับ เป็นตัวช่วยในการเปิด Server ก็คือได้ลงเอาไว้ที่เรียบร้อยนะฮะ ก็คือเดี๋ยวเช็คเวอร์ชันนะครับ อ่ะ นี่ฮะ Server เวอร์ชัน Apache สองจุดสี่จุดห้าสอง นะฮะ ก็เพื่อเป็นการเช็คว่าจะใช้จริงใช้ได้จริงหรือเปล่าก็คือใส่ ไอ พี ลงไปนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยนะฮะ ก็คือเป็นหน้าเว็บนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดตอนจะใช้จริงๆก็คือเอา index dot html มาวางอะไรบลาๆอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ในเรื่องของการ ปรับเวลาให้ตรงกับ นาฬิกาโลกนะครับ ก็เช็คด้วย time date ctl นะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้ สังเกตว่า time zone เป็น ยู ที ซี แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ตอนนั้นทำยังไงนะครับ ใช้ sudo dpkg config set data อ่ะครับ จะเป็นหน้าต่างนี้ก็คือให้เลือกนะครับ เป็นหน้าต่างที่ใช้งานง่ายดีนะฮะ ให้เลือกเขต ซึ่ง ซึ่งของเรามัน เป็น ยู ที ซี มันไม่ได้อยู่ในทวีปใดๆเลยนะครับผม ก็ไปกดว่า none of the above นะครับ จะมีให้เลือกนะฮะ จี เอ็ม ที บวกลบมากมายหลายแหล่นะฮะ กิน which ยู ซี ที ยู ที ซี Universal นะครับ เราก็เลือก ยู ที ซี นะครับ ก็เช็คมาอีกทีหนึ่ง อ่ะนะครับ ยู ที ซี เป็นตรงตามนาฬิกามาตรฐานโลกแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นเรื่องของ user นะครับ Web Admin กับ Database Admin ซึ่ง ซึ่งจะใส่เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า สังเกต สอง ตัวท้ายเลยนะครับ Web Admin Database Admin นะครับ ได้ทำการแบบว่า อ่า ใส่ไว้แล้ว อ่า เป็นการ access ข้อมูลเอาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะฮะ อ่า ดี บี admin นะครับ จะอยู่ในไฟล์ data ที่สร้างเอาไว้นะครับ ก็คือเดี๋ยวไปใช้งานในนั้นนะครับ เรื่อง data แล้วก็ตัวเว็บ เป็นก็คือแยกกันนะครับ เป็นของ Web Admin ให้ permission ไว้ที่เรียบร้อยนะครับผม
สวัสดีครับ ผมนายณัฐโทน้อยในอนักศึกษา หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของตัว command ของ Linux นะครับ ก็คือ command ก็คือเป็นตัวคำสั่งนะครับที่ใช้ในระบบของ Server Server อันนี้นะครับเราจะพูดคำสั่งแรกนะครับ ก็คือ command แรกคือ ls นะครับ คือจะเป็นการดูตัว directory listing นะครับต่อมาก็คือ ls ขีด dir นะครับ จะเป็นการ format ตัว listing กับไฟล์นะครับถัดมาคือ pwd นะครับ จะเป็นการโชว์ current ของ directory นะครับว่าตอนนี้ directory เนี่ย current มันอยู่ตรงไหนส่วนไหนนี่ครับส่วนต่อมาก็คือ rm file นะครับอันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นการ delete ไฟล์นั่นเองครับ แต่ว่าแล้วตรงนี้คือผมมันยังไม่มีไฟล์อะไรนั่นเองครับเลยไม่ขึ้นเลยต่อมาก็คือ mk dir dir นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ creating a directory dir นะครับแต่อันนี้ยังสร้างไม่ได้นะครับต่อมาคือ mkdir dir อ่านี่ไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับ delete ตัว directory dir นะครับคือคำสั่งนี้ก็คือ rm f ขีด f แล้วก็ไฟล์นะครับ จะเป็นการ force remove file นะครับ ก็คือ remove file ทันทีแบบบังคับลบนะครับ ต่อมาก็คือ rm f dir นะครับ ก็คือจะเป็นการ force remove directory dir นะครับ โอเคคำถัดมาคือ touch file นะครับ touch file ก็คือจะเป็นการสร้างหรือว่าอัปเดตไฟล์นะครับต่อมาคือ มาไฟล์นะครับก็คือเป็นการ output ตัวของ content ของไฟล์นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะ output ออกมานะครับแต่นี้เราไม่ได้ไม่ได้ใส่ไฟล์หรือมีไฟล์อะไรครับ ก็เลยไม่มีอะไรขึ้นนะครับมาคือ head file นะครับ ก็คือจะเป็นการ output เหมือนกันครับแต่จะ output ในส่วนของ สิบ บรรทัดแรกของไฟล์นะครับ head file ต่อมาก็เป็น tail file นะครับ ก็คือคล้ายๆ head file แต่ว่า tail file ก็คือจะเป็นการ output ตัวสิบบรรทัดสุดท้ายของไฟล์นะครับ ต่อมาคือ พี เอส นะครับ คือเป็นการ display ตัว currently active process ก็คือว่ามีการทำงานอะไรอยู่ในตอนนี้บ้างนะครับ ปัจจุบันตัว active ที่ active อยู่นะครับ ต่อมาคือ top top นะครับ อ่าอันนี้ก็เยอะมากนะครับ เป็นการ display ตัว running process ทุกตัวเลยครับ เอา running process เลยนะครับ ว่ามีตัวอันไหนที่ running process อยู่บ้างนะครับ อ่าตอนนี้ครับต่อมาก็คือ grep pattern file นะครับ Pattern file จะเป็นการ search นะครับ หาตัว pattern ของไฟล์นะครับ มาคือ locate file ครับ อันนี้เป็นการหาเหมือนกันนะแต่จะเป็นหาไฟล์ทุกกรณีของไฟล์นะครับ อ่าแต่นี้ก็จะยังใช้มันหาไม่เจอนะครับ ต้องติดตั้งตัวนี้นะก่อนนะครับ sudo apt อันนี้ครับ ต่อมาคือ date นะครับ ก็ตามชื่อเลยครับ ก็เป็นการโชว์วันที่เวลาณปัจจุบันนะครับ ต่อมาคืออันนี้นะครับ call cal call นะครับ อันนี้ก็ยังเรียกใช้ไม่ได้นะครับ ต้อง install เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการโชว์เป็นเดือนนะครับปฏิทินนี่ครับ อ่า ก็เดือนโชว์เดือนโชว์ปฏิทินเลยนะครับ ต่อมาคือ uptime นะครับ อันนี้ก็คือโชว์เฉพาะเวลานะครับ อันนี้จะมีวินาทีบอกด้วยนะครับ มี user แล้วบอกหนึ่ง user นะครับ ก็คือตัวผมนี่ครับต่อมาคือ W เฉยนะครับ อันนี้เป็นโชว์ display ว่ามีใครออนไลน์อยู่นะครับใครออนไลน์บ้างนะครับ วันวัน user นะครับ login เมื่อตอนนี้ตอนนี้มีบอกหมดเลยครับต่อมาคือ df นะครับ อันนี้จะเป็นการโชว์ว่าตัว disk เนี่ยใช้ไปเท่าไหร่บ้างครับ การโชว์การใช้งานนะครับ มีใช้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ มีจะบอกหมดเลยครับครับต่อมาเป็นคำสั่งสุดท้ายนะครับ ก็คือ du นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการโชว์ตัว directory นะครับ directory space นะครับว่าใช้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เฉพาะส่วนของ directory อย่างเดียวนะครับ ใช้ไปเท่านี้เท่านี้นะครับ ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ